ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วกันด้วยนะครับก็บมาพบกับเอียอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กันในเว็บไซต์ p t Wallet นะครับซื้อสินค้าของคลิปนี้นะครับเอ๋อ e ก็จะมาแจ้งสินค้าของกิจกรรมแจกเครดิตฟรีรของทางเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับตังเว็บไซต์ p t Wallet นะครับก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรี ให้กับสมาชิกใหม่ทุกคนคนละ100นะครับสามารถตอนได้สูงสุดคนละ300นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากรับเครดิตฟรีนะครับก็สามารถสั่งรายละเอียดในสวงของเครดิตฟรีคลิปอีโอนี้ได้เลยนะครับ ในซองของใครที่สนใจนะครับอยากรับเครดิตฟรี100ต่อได้300นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปรับนะครับ1นะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์2กดติดตาม3กดคอมเมนต์และ4แคปหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับทุกคนจะได้รับเครดิตฟรีคนละ100แบบไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ที่สําคัญนะครับอย่าลืมแคปในซองของหน้าจอส่งให้แอดมินนะครับในซองของเว็บไซต์ pc wallet นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่ ไม่ต้องฝากถอนตามเอเจนต์นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บที่เป็นเว็บตรงนะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บที่ปลอดภัยและมั่นคงนะครับมีผู้เล่นมากกว่า1ล้านคนในปัจจุบันนะครับใครอยู่ที่มองหาในสังของเว็บเกมดีๆนะครับต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับในสวงของเว็บไซต์ PG Wallet นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่มีบริการฝากถอนตามตูมมี่ Wallet นะครับใครที่ไม่มีสังของบัญชีธนางค่านะครับเว็บตัวนี้ก็มีให้เลือกเล่นครบจบทุก เนะครับใครที่มองหาเว็บเกมดีๆต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับเว็บไซต์ pc wallet นะครับอีกหนึ่งเว็บที่แตกดีนะครับปลอดไปมั่นคง100%นะครับในสังของเว็บตัวนี้นะครับใครที่จะรับในสังของเครดิตฟรีนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับหนึ่งกดไลค์สองกดติดตามสกดคอมเมนต์และ4แกปหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยนะครับนี่ครับแตกดีมากนะครับเดี๋ยวบอกเลยว่าแตกดีมาก เป็นหนึ่งเว็บนะครับที่แตกโคตรด,ดีเลยนะครับดอกเดียว6 0 0 0ืนนะครับก็อสมัครใครที่อยากรับเครดิตฟรีนะครับอย่าลืมเด็ดกานะครับ1กดไลค์2กดตาม3ามกดคอมเมนต์และ4แกปหน้าจอส่งให้อดีนได้เลยเพียงเท่านี้ทุกคนจะได้รับเครดิตฟรีคนละ100แบบไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์รับทันทีคนละ100นะครับเว็บตัวนี้มีแอดมินบริการ24ชั่วโมงและเครดิตฟรีสามารถรับได้ทุกวันนะครับ1วันต่อ1ครั้งเท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับ ไปรับที่แอดมินได้เลยเดี๋ยวเ e ดี๋ยว์ทำการแปะสกรองลิงก์ไว้ให้นะครับก่อนในสกรองคลิปนี้นะครับเอียร์ข้อจะมาแจ้งเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไครต์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับเอียด้วยนะครับก่อนสับคลิปวิดีโอนี้เ e อียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสับในคลิปนี้สวัสดีครับ